สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะ ประจำเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูของหมอเนาะจะได้ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้รับพลังงานด้านบวกสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะมารับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะเดี๋ยวหมอขอเปิดไพ่สักครู่เนาะ อ่าสิ่งที่หมอจะบอกหรือเตือนนะคะในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะไพ่ขึ้นมานะคะว่าเรื่องการงานเนาะ การงานอาจจะระวังการเอาโดนรัดเอาเปรียบนะคะจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายไม่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูเราก็ได้ในไพ่ขึ้นมาจะรู้สึกเหนื่อยๆนะคะมีความหดหู่ใจในช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไปที่หมอบอกเป็นเริ่มต้นใหม่ชีวิตจะได้มีแต่สิ่งดีๆมากขึ้นมันสวดมนต์ไหว้พระเติมน้ำมันตะเกียงนะคะปล่อยปลาหน้าเขียงสักแปดตัวนะคะอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรที่มันติดขัดจะได้ดีขึ้นในเดือนนี้เรื่องการงานการเงินเนาะจะค่อนข้างติดขัดนิดนึงหรือบางคู่บางกรณีชักหน้าไม่ถึงหลังได้หรือมีหนี้สินภาระเพิกพูนนะคะในไพ่ขึ้นมา หรือบางคนโดนหลอกโดนโกงหรือเอาเงินไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนโดนหลอกก็ได้ในไพ่ขึ้นมาการคดโกงเกิดขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอก บางคู่บางกรณีนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันอยู่แล้วอาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทหรือการขัดใจหรือบางคนบางกรณีอาจจะเกิดการหึงหวงกันเกิดขึ้นหรือว่าตามส่องตามสอดส่องดูสามีภรรยาก็ได้ว่าเกิดการเจ้าชู้หรือมีกิ๊กมีกั๊กก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะขอให้รักกันมากๆเนาะสิ่งที่หมอบอกให้นึกถึงวันที่เราไม่มีกันและจนมาวันนี้เรามีนะคะให้นึกถึงความยากลำบากกว่าเราจะผ่านอุปสรรคมาได้ในแต่ละคู่เนาะ บางคู่บางกรณีที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักๆเลิกๆนะคะอยู่ในฝั่งที่กำลังคิดจะตัดสินใจจะเลิกดีหรือจะไปต่อในไพ่ขึ้นมาพอกลับมาคุยกันก็มีการขัดใจไม่เข้าใจกันอยู่ดีลักษณะประมาณบางคนมีความเจ้าชู้ก็จะเจ้าชู้อยู่ยังไม่เลิกลานะคะในไพ่ขึ้นมา สำหรับคนที่โสดสนิทมีโอกาสได้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันไหมมันก็มีโอกาสในไพ่ขึ้นมาอาจจะอยู่ภายในสามเดือนถึงห้าเดือนที่หมอบอกนับจากดูคลิปวิดีโอนี้นะคะจากการเริ่มต้นใหม่จะเจอผู้ใหญ่กว่าไปเลยหรือเด็กกว่าแต่มีความรักและเอ็นดูเราทนุถนอมเราในไพ่ขึ้นมาลักษณะเป็นคู่ที่ใช่ก็ได้ที่หมอกำลังจะบอกไปในทิศทางที่ดีและมีความสบายใจมากขึ้น ระวังด้านสุขภาพร่างกายนิดนึงอุบัติเหตุนะคะการขับขี่ยวดยานพาหนะขนาดมึนเมาระวังนะสำหรับคนที่ดื่มในไพ่หมอขึ้นมาเตือนนะคะแล้วก็ระวังของร้อนนะคะฟืนไฟทุกชนิดที่หมอจะเตือนเนาะในด้านสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ ระวังการปวดหลังช่วงคอบ่าไหล่นะคะโชคลาภการเงินให้ซื้อวันเกิด บ้านเลขที่ที่อาศัยอยู่นะคะอาจมีโชคมีลาภเนาะการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปหมอนิ่มอนุโมทนาบุญบุญรักษาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น